วันนี้ผมตาแจมนะครับ จะมาทำหน่อไม้อัดนะครับ ครับ หน่อไม้อัดเราปอกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำหน่อไม้อัดกันนะครับ ทำยังไงนะครับ นะครับ นี่ผมจะเป็นหน่อไม้ลวกนะครับ ผมจะใช้หน่อไม้ เป็นหน่อไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ เป็นหน่อไม้ไผ่นะครับ เรียกหน่อไม้อะไร หน่อไม้ไผ่นะครับ นี่ผมก็จะมาอัดนะครับ ผมจะใส่ถุงนะครับ นี่เป็นหน่อไม้นะครับ นี่ผมใส่ถุงกิโลนะครับ นะครับ จะเรียงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ จับใส่นะครับ ประมาณห้าหกหน่อก็ใส่ได้นะครับ หน่อพอดีพอดีนะครับ เราจะนึ่งไม่นานนะครับ นึ่งแค่หน่อไม้เหลืองนะครับ นี่ครับ เป็นหน่อไม้ เขาเรียกหน่อไม้เลี้ยงนะครับ ผมก็ลืมชื่อนะครับ เป็นหน่อไม้เลี้ยงนะครับ นี่ครับ เราจะใช้ถุงกิโลนะครับ ใส่นะครับ ไม่ใส่ถุงใหญ่นะครับ เอาถุงแค่พอหน่อไม้นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เรียงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะยกไปตั้งเตานะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาฝาปิดเข้าไว้นะครับ ฝาหม้อซึ้งนะครับ ปิดครับ ปิดให้มิดนะครับ ให้อากาศออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนึ่งสักพักครับ พอให้หน่อไม้เหลืองนะครับ พอหน่อไม้เหลืองเราก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรารอตอนที่หน่อไม้เหลืองนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วครับ ที่เรานึ่งครับ นะครับ เรามาดูครับว่าสีจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ โอ้ สีเหลืองสุดยอดเลยนะครับ ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ที่นึ่งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะยกไปไว้ข้างในนะครับ จะเอาไว้จนกว่าจะเย็นนะครับ ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ ครับ นี่หน่อไม้ที่เรานึ่งเขาไว้นะครับ ที่เราอัดใส่ถุงนะครับ นี่ครับ นี่เรานึ่งแล้วครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีสีเหลืองเหลืองนะครับ แล้วจะมีน้ำออกมานะครับ นี่ครับ จะมีน้ำออกมา จะออกสีเหลืองๆเหมือนกันนะครับ นะครับ แต่ก่อนที่เราจะมัดเขาไว้นะครับ เราต้องปล่อยให้น้ำ ให้หน่อไม้เย็นนะก่อนนะครับ ค่อยมัดถุงนะครับ นะครับ เดี๋ยวรอตอนหน่อไม้เย็นเราก็จะมาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมัดแขวนไว้นะครับ ครับหน่อไม้ที่เราพักเขาไว้นะครับ เย็นแล้วครับ เราก็มัดถุงไว้นะครับ เนี่ยครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ ที่เรานึ่งเขาไว้นะครับ นี่ครับมัดถุงนะครับ มัดประมาณนี้นะครับ นี่ครับเป็นข้อแล้วก็นึ่งได้นะครับ เราก็สามารถอัดได้นะครับ นี่ก็เป็นหน่อนะครับ ครับก็จะมีน้ำสีเหลืองๆนะครับ เราไม่ต้องไปทิ้งนะครับ เราก็มัดถุงไว้อย่างนี้เลยนะครับ เราสามารถเก็บไว้กินนานๆได้นะครับ เวลาเราก็จะเอาไปห้อยเขาไว้นะครับ เอาไปห้อยเขาไว้อย่าไปกวนเขานะครับ เวลาถึงเวลากินเราก็เอามาต้มนะครับ ครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ถูกใจช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ